Top Up เติมปั๊บรับทันที คอลเลกชันพิเศษจากแมคลาเรนเป็นเจ้าของ 2 ไอเทมหรูได้แล้ว วันที่ 30 ถึงวันที่ 1 สิงหาคมนี้นะครับผม และคลิปนี้เราก็มีบัตร Garena แจกอยู่ในคลิปนะครับผม ใครอยากได้ก็ง่ายๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม เพราะว่ารหัสบัตรก็ซ่อนอยู่ในคลิปนะครับ แล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคครับ ก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นุนินะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวกิจกรรมนะ ก็มีอยู่หลายกิจกรรมนะครับในสัปดาห์นี้ เราไปดูกิจกรรมแรกกันเลยนะครับผมในหน้า Lucky Royale นะ ก็เป็น นี่ครับผม McLaren Winning Spirit นะครับผมก็เป็นเซตของแมคลาเรนนะ มีทั้ง skin บอร์ดนะครับผมแล้วก็ แพ็ค Booyah แพ็ค Winning Spirit นะครับผมก็มีอยู่หลายแพ็คมากนะ เราก็จะทำการหมุนดูนะครับว่ากล่องนี้จะเกลือหรือเปล่านะ เลือกของรางวัลที่เราไม่อยากได้ 2 ชิ้นนะครับผมก็เป็นนี่เลยแล้วกัน แล้วกดยืนยันไปตกลงครับผม หมุนครั้งแรก 9 เพชรนะฮะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ จัดมาเลยครับผม หมุนเลย ของดีต้องออก เฮ้ย โอ้โห เป็น skin M4 นะครับ กดเปิดดูครับผม ได้มาแบบ 24 ชั่วโมงนะ กดตกลงครับ จัดไปครับ ครั้งที่ 2 39 เพชร มาไหม ขอ โอ้โห ได้เป็น skin บอร์ด บอร์ด Turbo X นะครับผม กดตกลงมา ครั้งต่อไป 79 เพชรครับ ลองดูสิ ขอแบบชุดเทพๆถาวรสักชุดหนึ่ง โอ้โห เป็น นี่เลยครับผม กล่องชิ้นส่วน ความทรงจำของเคนะ กดเปิดครับ 200 ความทรงจำนะ ครั้งนี้ 149 เพชรครับ จัดมา ขอ สักอันเถอะครับ โอ้โห ได้เป็นกระเป๋าครับผม กระเป๋ากราฟฟิตี้นะ กดตกลงครับ 249 เพชร และก็เป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะหมุนนะฮะ เพราะว่าแพ็ค Booyah เราก็มีแล้วนะ skin จิ้งจอกนี่ยังไม่มีนะครับ สีเหลือง แต่ ผมก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะ กดไปครับ ครั้งสุดท้าย เออว่าแล้วต้องเป็น skin จิ้งจอก ผมว่าถ้าสมมุติ 349 เพชรแล้วได้แพ็ค Booyah นี่ไม่คุ้มนะครับผม แล้วก็มีร่มอีกหนึ่งอันนะที่ยังไม่ออกนะครับ ก็ เราก็จะพอแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเติม top up กันดูซิว่าจะได้ของอะไรกันบ้างนะ เราก็จะเติม 89 บาทนะครับ ได้ 310 เพชรนะ ก็ได้รับของทั้ง 2 ชิ้นไปเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เติมเป็นที่เรียบร้อยครับ กดตกลงไปครับผม 310 เพชร แล้วเราก็มารับของกันนะครับผม top up เติมปั๊บรับทันทีครับ กดเข้ามาฮะ อันแรกก็เป็นกล่องศพ Super Charge Engine นะครับผม กดรับเลยครับผม แน่ อันที่2ครับก็เป็นไอวอลเป็นแบบเรียบๆนะไอวอล Victory Change นะครับผม ก็ แม่ เป็นรูปล้อรถนะครับผมกดรับไปเลยกดตกลงครับและคลิปนี้นะครับเราก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและกิจกรรมสุดท้ายที่เราจะทำนะครับผมก็เป็นนี่เลยครับเปิดคลังสินค้า Free Fire กดเข้ามาครับผมเป็นกิจกรรมสุดท้ายนะก็มีของให้เลือกซื้อมากมายนะครับเราก็จะซื้อเป็นตั๋ว diamond เลยแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปสุ่มตู้ diamond กันใน EP หน้านะครับ จัดมาเลยซื้อครับผมเรียบร้อยเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับตั๋ว diamond นะ10ใบในราคา252เพชรนะครับก็มีของให้เลือกมากมายครับมีหัวสีชมพูด้วยนะใครที่ เพชรหนาๆนะครับก็มาช้อปปิ้งกันได้นะครับในคลังสินค้า Free Fire เหลือเวลาอีก6วันกับอีก14ชั่วโมงนะและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะบ๊ายบาย